สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ในที่สุดมันก็มาถึงนะครับ Garden Guide ของผมที่ผมทำมาประมาณ หลายสัปดาห์ไม่รู้กี่สัปดาห์นะครับ สองสาม สัปดาห์มั้งนะครับ กว่าผมจะทำ quest พวกนี้เสร็จบอกเลยว่ายากลำบากและทรหด มากๆนะครับ แต่ว่าไอ้ common egg นี้ผมจะไม่ใช้ปลาคอยแล้วเพราะว่า ผมครบแล้วนะปื้บครบแล้วนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมบอกเลยเป็นหนึ่งใน quest ที่ยากที่สุดเนื่องจากมันเปิดเยอะมากจริงๆนะครับ เนี่ยมันเยอะมากนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ฟองนะครับ มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผม นี่ แต่ปั๊บผมก็เดี๋ยวขายขออนุญาตขายเอาไข่คืนสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เทคนิคการการที่เราจะทำ quest นี้สำเร็จได้เนี่ย คือเราอย่างแรกครับ เราต้อง on on เพื่อซื้อไข่ครับ ซื้อไข่ common ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ มา ไหนผมก็ได้แล้วนะครับ ผมขออนุญาต reset นะครับ แล้วก็เอา P-Shock มาเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะยัดรุ้งนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจไปรีแล้วนะครับผม นี่เราก็ P-Shock ทองลงมา ตัวเดียวนะครับ ว่าผมจะยัดรุ้งนะ เวลาจะยัดเนี่ย เราพยายามหาตัวที่มันที่เราจะยัดไว้ตัวเดียวเนาะ เพราะมีโอกาสที่จะไปโดนตัวอื่นด้วยนะครับผม ปึ๊บ รับเสร็จปั๊บเราจะได้เพชร Shard Golden กับ Golden Lollipop มานะครับ เดี๋ยวเราเอาไปรับข้างนอกเนาะ เคลม จะได้เพชร Shard Gold กับ อ่า เพชร Shard Gold กับไอ Lollipop Gold อันนี้นะครับผม เสร็จต่อไป อย่างที่สองนะ คือเราจะเอาเพชร Shard Rainbow เนาะ เราก็มาที่ Garden Guide เนาะ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ผมเคยไกด์ไปแล้วนะครับ ใครที่ อ่าอยากไปดูคลิปไกด์ก็ไปดูได้นะ ผมลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description วิธีการทำแบบละเอียดยิบเลยนะครับ คลิปยาวครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าใครที่ดูจบเนี่ยก็น่าจะทำเป็นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description แล้วก็คอมเมนต์ด้วยละกันเนาะ เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆอย่างเงี้ย ยังไม่รู้วิธีการทำนะ ผมทำไปแล้วเนาะวิธีการ แต่ว่าการทำอันเนี้ยมันค่อนข้างใช้ความขยัน แล้วก็ใช้ความอดทนมากๆนะครับ การที่เราจะทำอย่าง quest หอยทากอย่างเงี้ยก็ใช้เวลานานนะครับ มันต้องใช้ความอดทนนะครับ อย่าง quest เปิดไข่อย่างเงี้ย เปิดไข่หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบอะผมถามทุกคนหน่อย ปกติแบบ ถ้าเป็นคนปุถุชนทั่วไปก็เปิดกันประมาณสามร้อยฟองนี่ก็ว่าเยอะแล้วนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้พวกหมึกสิบห้าวิลด cooldown ไอ้ไม่ใช่ก๊อปก๊อป skill ไอ้นก อ่านกอเมริกานะครับ ไอ้เหยี่ยวนะครับ คือ มันเปิดไข่ค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ไข่ common เนาะ เออถ้าเราใช้ไข่ common แล้วเราใช้เหยี่ยวเนี่ยมันก็ลดไวนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเปิดไข่ที่มันนานสี่ชั่วโมงเนี่ย เหยี่ยวก็ยังลดนานเลยนะ <laughs> คิดสภาพดูนะครับ อันนี้ขนาดผมใช้นกยูงด้วยนะครับ ไปรับเลยดีกว่านะครับ ผู้พากย์ทำเพลงมาเยอะแล้ว นี่เราก็ได้เพชร Shard Rainbow แล้วก็ได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ได้ Mega Lollipop มาหนึ่งอัน แล้วเราก็ได้ของตกแต่งมาด้วยนะ เป็นของที่เอาไว้ อ่าเขาเรียกว่าไงนะ อ่าใส่ egg เนาะปึ๊บ โป๊ะ นี่ครับเราใส่เลยนะเป็น rainbow เลยนะครับผมผมตัดสินใจมาดีแล้วนะผมคิดมาหลายรอบมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเวลร้อยด้วยนะครับแล้ว cooldown มันก็จะเหลือสิบห้าวิเลยนะครับคู่กับนกยูงอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาดิโลมายัด Golden Pet Shard ก่อนนะครับ ที่จริงตอนแรกผมเคยจะคิดยัดลิงนะแต่ว่าพอลิงโดน nerf อย่างนี้ผมก็เลยไม่ยัดละนะปล่อยมันไป โก เอ้ยผมผม search คำว่า pet shard ดีกว่า เออนี่อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง pet shard golden นะครับเราเก็บมาแล้วใช่ไหม นี่เป็น pet shard นี้ครับผม ปึ๊บที่เราจะได้มาเนาะ เราก็ไปยัดดีโลเลยครับดีโลใจแอนของเรานะ ตึ๊บ ผมขอดูก่อนถูกตัวไหมโอเค เดี๋ยวดูดู skill ก่อนนะครับนี่ ทุกคนจำ skill นี้ไว้นะ เจ็ดจุดสี่เจ็ด นะครับแล้วก็ยิงหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับให้ยิงลด cooldown หนึ่งร้อยเจ็ดวิแล้วก็ เจ เอ็ก พี หนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น golden กันโป๊ะ cooldown เหลืออยู่ หกจุดสี่สอง นะครับ แล้วก็ Venom ไป แปดจุดแปด นะครับไม่ถึงเก้าเนาะถ้าถ้าจะเรนถ้าจะเป็นเก้าต้องเป็น rainbow นะครับ แล้วก็ Advance ลด cooldown by หนึ่งร้อยสิบห้านะครับเมื่อกี้เป็นหนึ่งร้อยห้าใช่ไหมแล้วก็ เจ เอ็ก พี เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยนะครับ นี่เราก็ใส่โกไปก่อนนะครับเราไม่มีนะนี่ เราก็ใส่โกไปก่อนเดี๋ยว Mega Lollipop อ่ะเดี๋ยวผมจะรอเอาไว้ยัดตัวที่ผมจะใช้ตัวที่ผมไปทำ rainbow ได้แล้วผมก็จะยัดเวลร้อยเลยนะครับอย่างเช่นผมทำเอ่อ ดิโลรุ้ง ไข่อีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติผม ได้จากตู้มาเป็น rainbow เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะยัด Mega Lollipop อันนี้เลยเพราะว่าเห็นช่องแชทบอกว่าไอ้ Mega Lollipop อันนี้เนี่ย มันเพิ่มเลเวลหนึ่งร้อยเลเวลเลยนะครับ เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บเวลเลยเราก็แค่ยัดปุ๊บเราก็ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองดูว่า ตอนนี้ที่ผมจะใช้ฟาร์มเวลโอ้โห นะครับ นี่สินะ ตูดนกยูงอะไรอะ่ะ <laughs> นี่ตัวเล็กลงมานิดนึงนะครับ เราก็เอาดิโล ลุงไข่ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เป็นทางด้านของ นกยูงไปอีกตัวนะครับ นกยูงตัวนี้ก็ใกล้แล้วแล้วก็โฟเชนปีช็อคอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เป็นทางด้านของเฟรนช์ฟรายไปนะครับ วินดี้เฟรนช์ฟราย แล้วก็ อ่าอยู่ไหนเอ่ย rainbow เฟรนช์ฟราย แล้วก็ shiny น่าจะครบละ เอ่อ จริงเหลือ iron skin ฮะ ไม่เป็นไรแต่ผมไว้สลับตอนที่ผมรีหา มันจะได้ไวขึ้น เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Peacock หลังจากที่ผมทำเป็น rainbow แล้วนะครับ แล้วก็มี ดิโลเป็นโกนะครับ ผมบอกเลยว่าฟาร์มเร็วขึ้นเยอะมากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเยอะมาก เดี๋ยวรอไปก่อนสักครู่แล้วกันเนาะ โหดูแล้วมันอุ่นใจจริงๆนะครับ สิบห้านะครับ แล้วมันลด cooldown อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าด้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าวินะ นี่ แล้วก็ความกว้างก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่เป็นเสียดายผมไม่ถึงเก้าวิอ่ะ ถ้าเป็นเก้าวิจะดีกว่านะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมจะใช้โกไปก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะใช้โกไปเรื่อยๆก่อน แล้วรอพวก ตัวฟาร์มเวลของผมมันรุ้งหมด เดี๋ยวผมค่อยเอาตัว ดิโลทองตัวนี้ผมไปยัดตู้มั่งนะครับ ส่วน Mega Lollipop เก็บก่อนเลยครับ <laughs> ของ rare นะของ rare อ่าเดี๋ยวผม test ไออันใหม่ให้ดูเลยละกันเนาะ test ไอตู้ฟักไข่อันใหม่เนาะเดี๋ยวผมวางไว้ เอ้าเชี่ยผมเผลอไปเก็บ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ นี่เราก็ได้มาเลยนะครับ เราสามารถ submit egg ได้ เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ แล้วก็เอา egg ที่เราจะเปิดมา ปึ๊บ submit egg นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางให้ครบแปดก่อนแล้วกันเนาะ ผมจะได้ไม่ต้องเปิดไข่ common ละ พอกันทีนะครับ กว่าจะทำเสร็จนะครับ ใคร ใครที่อยากรู้ความทรหดของผมลองไปย้อนดูใน stream ได้นะครับ ผมค่อนข้างทรหดมากนะครับ อ๋อ remove egg ด้วยเหรอ อันนี้คือเราส่งแล้วใช่ไหม ขึ้นข้างบนก็คือ อ๋อ เวลาเราถอยหลังข้างบนแล้ว มันขึ้นข้างบนแล้ว โอเค เข้าใจได้ โอเค ถือว่าโอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวเราต้องมารอดูครับว่า หลังจาก ที่เราสลับแล้ว มันจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมี rainbow เนี่ยในส่วนผมอยู่ สามตัวนะครับ ก็คือ Peacock Rainbow สองตัว แล้วก็นก เอ่อ แล้วก็เพชรไฟ rainbow หนึ่งตัวนะครับ ซึ่ง Peacock Rainbow ตัวนี้ก็ตัน แปดสิบ โลเหมือนกันนะ ผมเคยคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่ผมจะแลกผมเคยคำนวณละ อันนี้ก็เป็นนกยูงสิบห้าวิสองตัวนะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็ไม่น่าถึงสิบห้าหรอก ดูดิครับ มันยิงเร็วขึ้นเยอะมากผมบอกเลย ลื่นขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้ บอกตามตรงจากใจ โห Rainbow เรา ไม่รู้แล้วว่าตัวไหน ผมกะจะยัดทรีทให้มันอยู่จะได้ไวขึ้น นี่น่าจะเป็นตัวตัวใหญ่กว่าเนี่ยเป็น Rainbow แปดสิบหกโลนะ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณแปดสิบกว่าโลเหมือนกัน แต่ว่าแปดสิบสามมั้ง โอ้โห ดูดิครับ วางไปประมาณห้าทีเฟรนช์ฟรายได้หนึ่งเวลแล้วนะครับ คลิปเพิ่งจะสิบนาทีเฟรนช์ฟรายได้เวลแล้วอะนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยแป๊บๆนี่คือขึ้นเวลอะ เวลไวเหมือนโกหก เนี่ยตัวนู้นปะไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมดูดิแป๊บๆได้เวลละ ลองคิดสภาพถ้าสมมุติเป็น Rainbow หมดอะ ผมไม่ถูกตัวเหรอ โอ้โหเสียไปหนึ่งอันฟรีไม่ถูกตัว <laughs> ไม่เป็นไรนะโอ้โหดูดิครับฟรีช็อคไว้สิบสิบแล้ว ใกล้แล้วทุกคน ใกล้ความจริง ดูดิ อันนี้พี่ช็อคนี่ผมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ไป ซื้อมาแต่อย่างใดนะสิ่งที่ผมซื้อในเกมเกมนี้สัตว์ข้างนอกเนี่ยมีแค่สามตัวนะครับก็คือดีโรรุ้งไข่อยู่สองตัวกับ โคดามะสามสิบบาทเนาะ แต่ว่าถ้า หักที่ผมขายสัตว์ไปอ่ะ ที่แล้ว ผมหักที่ผมขายสัตว์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมๆกันเนี่ยงั้นผมก็ยังกำไรอยู่นะพันสี่เนี่ยผมผมขายสัตว์ไปได้เยอะกว่านั้นนะครับ รวมๆทั้งหมดเนี่ยน่าจะเสียไปพันสี่ห้าสิบนะครับรวมๆแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ายังจะเรียกได้ <laughs> ได้สายฟรีหรือเปล่า เพราะว่าผมขายขายของด้วยไงในเกมนี้มันขายได้เนาะ นกยูงสามตัวนี้ผมแลกมาเองกับมือนะครับใช้ของแบบไปแลกมาแลกไปแลกไปแลกมานะต้องยอมไปร้อนดู stream แรกๆผมนะผมแลกแบบ เหนื่อยมากนะตอนนั้นนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มา อัปเดต quest Garden Guide ให้ดูกันนะครับ ทำเสร็จไปแล้วนะครับคอเพชรแต่ว่าคอเพชรผมมองว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับของที่มันได้นะครับเดี๋ยวรอเกมอัปเดตมาว่า ถ้ามีอีเวนท์ที่มันดีแบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวจะมาไกด์ให้อีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมี quest ดีๆละนะพวก seed pack หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแค่เมล็ดที่ไม่ได้ limited อะไรนะครับ ราคาก็สู้ bone ไม่ได้นะ ผมไปใช้แล็กไม่ใช่ใช้ใช้คิสเนสแดงก๊อปดีกว่าเยอะเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน stream แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ combo นี้ เนาะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวน่าจะรับฟาร์มเร็วๆนี้แล้วนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ ค่อนข้างไวแล้วนะครับ ลื่นมากผมบอกเลยว่า ลื่นสุดๆ ไปเลยไปเบยนะครับ หลังจากที่นกยูง rainbow สองตัวนะครับ แต่ว่ามันจะเลื่อนกว่านี้คือไอ้นกยูง rainbow อีกตัวหนึ่งผมติดทางด้าน ไม่ใช่มันจะเวลเวลร้อยเนาะ นกยูงอีกตัวหนึ่งเวลร้อยเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อนั้นแหละครับ สยองแน่นอน สยองกึ่มแดจึงกึมอ่ะนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครได้ชื่นชอบ นะครับ ก็ฝากคนละไลค์หน่อยละกัน นะครับ จะได้มีกำลังใจ ที่จะมา stream ต่อไป แล้วก็มาลงคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ ใครที่ทำ quest ก็สู้ๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ